ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อาจจะแปลกใจว่าทำไมฉากของเราเต็มไปด้วยสินค้านานาชนิดรับรองว่าวันนี้ถูกใจสายช็อปแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะวันนี้เราสองคนนะคะจะชวนคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งกันที่โรบินสันค่ะเพราะว่าเขามีแคมเปญพิเศษนะคะนั่นก็คือแคมเปญโรบินสัน Salesation ค่ะรักสิ่งไหนเอาไปลดสิ่งนั้นค่ะซึ่งจะจัดขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายนยาวไปจนถึงวันที่ 16 กรกฎาคมปี 2566 ค่ะ
ครั้งนี้นะฮะทางโรบินสันจะทำการแจกสติกเกอร์ส่วนลดให้ตั้งแต่ 20% ไปจนถึงสูงสุด 90% เลยหมายเกือบฟรีนะฮะภายใต้คอนเซปต์รักสิ่งไหนเอาไปลดสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ส่วนลด 90% 50% 30% 20% หรือแม้แต่ส่วนลด 100 บาทและนอกจากนี้เรายังแถมสติกเกอร์ lucky ก็มีอีกด้วยนะฮะทั้งหมดนี้สามารถนำสติกเกอร์ส่วนลดที่ได้ไปซื้อสินค้าภายในห้างได้เลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคะทุกคนค่ะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีตลอดหรือว่ามีทุกวันนะคะเขาจะมีก็แค่วันเสาร์ที่ 1 8 แล้วก็ 15 กรกฎาคมค่ะเริ่มตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่ง เป็นต้นไปเลยค่ะใครที่หยิบได้สติกเกอร์อะไรนะคะก็สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มจากส่วนลดปกติได้อีกโดยใช้สติกเกอร์ส่วนลดนะคะซื้อสินค้าได้ภายในวันที่เราได้รับสติกเกอร์นั้นๆที่โรบินสันทุกสาขาเลยค่ะ
ไปที่โรบินสันได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศเลย
ถูกต้องคุณอาค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งละกันค่ะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะรับสติกเกอร์ได้ทุกวันเสาร์ที่ 1 8 แล้วก็ 15 กรกฎาคมค่ะเริ่มตั้งแต่เวลานะคะ บ่ายโมงครึ่ง เป็นต้นไปค่ะ
แคมเปญดีขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้แล้วแพทจะซื้ออะไร
โอ้คุณอาช่วยดูข้างหลังของน้องก่อนค่ะโอ้
เยอะมาก
โหไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอางรวมไปถึงของเล่นคุณเลสเนี่ยก็สามารถซื้อได้
ก็มี
เยอะขนาดนี้แพทคิดแล้วว่าแพทคงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งงั้นขออนุญาตลางานล่วงหน้าเลยแล้วกันค่ะคุณอา
ได้เลยมีข้อแม้ข้อเดียวแพท
ยังไงคะ
อย่าลืมซื้อมาฝากด้วย
ไม่ติดเลยติดอย่างเดียวคือเช็คต้องเข้าแล้วเช็คเงินเดือนต้องเข้าแล้ว
ครับผมและเพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมนี้นะฮะท่านผู้ชมครับแคมเปญดีๆจากโรบินสันอย่าลืมนะฮะเข้าไปกดติดตามที่ Facebook Robinson Department Store หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือรายการตีสิบเดย์ครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้มีรายได้เดือนละ 1,200,000 บาท ล้านกว่าบาทครับเพราะเงินจำนวนนี้มาจากลิขสิทธิ์เพลงของเขาและก็ผลงานทั้งหมดของเขาที่ปัจจุบันมียอดวิวเราเช็คครั้งเมื่อเกือบประมาณเกือบ2 ปีที่แล้วคือ 8,000 ล้านวิว
อือหือ
ในวันนี้อาจจะถึง 10,000 ล้านวิว
ใช่แพทว่าอย่างนั้นค่ะ
ไม่ทราบจะถึงนี่ฮะแล้วไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของนักร้องดังๆหลายท่านถ้าเอ่ยชื่อไปทุกคนรู้จักแน่นอนค่ะ
ครับ ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่มนแคน พี่ไผ่พงศธร พี่ต่ายอรไทย พี่ลำไยไหทองคำและอีกหลายๆท่านเลย
เยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชมฮะถ้าเราจะเปรียบเทียบว่าถ้าแต่งเพลงแล้วได้ยอดวิว100 ล้านวิวเท่ากับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แขกรับเชิญของเราคนนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ไปแล้วมากกว่า100ใบครับ
อือหือ
ถ้าเปรียบเทียบ
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเรื่องราวเขาน่าสนใจมากไปคุยกับเขาครับโปรดิวเซอร์เพลงมหาเศรษฐีครับคุณจินนี่ ภูไทครับเชิญ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณจินนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ โอ้โห
เชิญนั่งครับ
ครับผมครับ
เชิญเลยค่ะโปรดิวเซอร์มหาเศรษฐีเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ <laughs> โอ้เนาะพอพูดขึ้นมาแล้วน่าคบมาก
ใช่เลยค่ะ
เนาะ ขออภัยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆจินนี่นี่ไม่ใช่ชื่อจริงไหม
ครับ <laughs> ชื่อจริงชื่อจ่าอากาศเอกสุจินต์กุลชนะรงค์ครับ
เป็นชาคาเรกโอ
ครับ เป็นทหารอากาศครับ
้ ฐานอากาศ
ครับอดีตครับอดีต
อ๋ออดีต
ครับ
ในปัจจุบันนี้ไม่ได้รับราชการทหารแล้ว
ครับลาออกได้3 ปีนี้แล้วครับคุณอาครับ
เพิ่งออก
ครับ
เขาจะอยู่ทำไมเล่า
<laughs>
เดือนหนึ่ง1,200,000
<laughs>
บาทอะเงินสด
อันนี้เรื่องจริงป่ะคะ
เป็นเรื่องจริงไหม
ก็ ในช่วงที่พีคก็ขนาดนั้นครับจนแบบ
โดยที่แบบเรานั่งเฉยๆเงินเข้าเราเดือนละ 1.2 ล้าน
ตกใจ ครับ ไม่ ได้นั่งเฉยๆนะครับพี่แพทก็ทำงานอยู่นะครับ
ไม่ใช่แต่ว่าไอ้เงินล้านกว่าบาทที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากการที่เรานั่งเขียนทำงานอยู่ตอนนี้แต่มันเข้ามาอันเนื่องมาจากลิขสิทธิ์
<laughs> ครับ
ใช่
เก่าๆที่เราทำเอาไว้ถูกไหม
รวมรวมครับคุณอาครับ
นั่นแหละรวมๆนั่นแหละ
ครับทั้งทำงานทั้งค่ายลิขสิทธิ์ทั้งคอนเสิร์ตทั้งส่วนแบ่งอะไรทั้งดนตรีแล้วก็คำร้องทำนอง อย่างนี้เลยครับ
อื้อหือ
รวมๆกัน
ใช่ครับ
เอาละโอเคเอาเป็นว่า
รวมๆแล้ว1.2 ล้าน
ละประมาณ1,200,000
ต่อเดือน
ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ
ใช่ไหมฮะ
<laughs>
<laughs> ค่าใช้จ่ายก็เยอะเหมือนกันครับ
เอาเถอะ
อื้อหือ
เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบแล้วก็เอาตัวเลขมาให้ดูนะฮะว่าคนคนนี้ฮะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพลงดังๆเยอะแยะแล้วก็หลายๆเพลงหลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ว่ายอดวิวสูงมากนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ก่อนจินนี่ ภูไทเป็นใครประวัติเป็นยังไงครับ
ก็พ่อแม่ก็ตั้งชื่อเล่นเล่นให้ว่าจินนั่นนะฮะ ครับ พอไปอยู่กับพระอาจารย์ที่วัดนะครับไปนอนกุฏิไปเหมือนกับเป็นเด็กวัดครับ ทำทุกอย่างที่พระอาจารย์สั่งครับพระอาจารย์ก็จะเรียกจินนี่นี่นี่จินนี่ จินโน่นบ้าง
อ๋อ
จินพูนพูนเกือบได้เป็นจินโน่นครับเพราะว่าจินนี่มากวาดนี่ จินกวาดนี่ ก็เลยเป็นจินนี่ครับ
ถ้า
ครับผม
ไม่เกือบจะโน่นถ้าเป็นโน่นก็จะเป็นจิน
เกิด
จิโน่น
โน่น
ครับจินโน่นไปเลยครับ
โอ้เลยเป็นที่มาของชื่อจินนี่
ครับแกก็เลยชอบเรียกจินนี่จินนี่มาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
เอ
ครับ
อ
พอดีหมู่บ้าน ที่อยู่หน้าภูเขานะครับก็จะเป็นหมู่บ้านคนภูไทยครับทำให้ผมเป็นนักดนตรีเพราะว่าหมู่บ้านนี้แหละฮะ เป็นนักดนตรีทั้งหมู่บ้านเป็นนางรำเป็นอะไรทั้งหมู่บ้านเลยครับ
อ๋อ
เออ
ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมก็จะขึ้นภูเขาไปหาพระอาจารย์ไปนอนไปกินไปเดินตาม ช่วยแบกอะไรนะครับเสบียงเหรอครับ <laughs> ที่ชาวบ้านใส่บาตรนะครับ
อื ม อ่า
ครับ ประมาณนี้ครับ
ก็คืออาละเป็นเด็กวัดนะฮะ
ครับ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี้อยู่จังหวัดไหนที่บอกว่า
กาฬสินธุ์ครับ
เอากาฬสินธุ์เป็นชาวกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผม ครับ
ก็โตมากับ กลุ่มชาวภูไทย
ชาว ภูไท
อืม
อ่าแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถในการเล่นดนตรีด้วย
ครับ ครับเพราะว่าชาวภูไทเนี่ยจะ
อืม
โดดเด่นเรื่องดนตรีพื้นบ้านพิณแคนโหวดโปงลาง
อืม
ทำให้ผมเล่นดนตรีตั้งแต่6 ขวบครับ6 ขวบ7 ขวบ
อือหือ
อืม
ครับผม
ก็
เริ่มเล่นดนตรี
6 ขวบอนุบาล 3แล้วครับ <laughs> ครับ
ใช่ค่ะ6 ขวบอนุบาลสาม
<laughs> เดี๋ยวผมว่า
ครับ
<laughs>
เท่าน้องเรสครับ
ใช่
ก็โตมากับเรื่องของดนตรีเครื่องดนตรีการเล่นดนตรี
ครับผม ครับ
แล้วก็รักการดนตรีมาตั้งแต่เด็กว่างั้นนะ
ตั้งแต่เด็กครับ
อืม
ครับ แล้วทำไมถึงไปรับราชการเป็นทหารอากาศได้
อืม
เรียนมัธยมจบปุ๊บครับ มีครูที่สอนที่โรงเรียนนาฏศิลป์วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ครับเป็นทหารอากาศเดิมครับลาออกมาเป็นครูสอน
อ๋อ
ที่นาฏศิลป์ก็เลยแนะนำว่าลองไปสอบเป็นนักเรียนดุริยางค์ทหารอากาศไหมจบมาติดยศทำงานรับราชการเลยนะอะไรเงี้ยครับผมก็อู้พ่อแม่ก็เป็นครูเป็นข้าราชการเราก็น่าจะเดินตามรอยท่านอะไรเงี้ยครับแล้วได้เล่นดนตรีด้วยไม่ได้ทิ้งดนตรี
อ่ะ อืม อ
อืม
ครับ
ื
ผมก็เลยตัดสินใจไปสอบ
ม
ปีแรกไม่ติดครับ ว่าจะ กลับมาเรียนแล้วก็ จบม.6 ไปเรียนมหาลัยเป็นธรรมดานะครับ ไปปีที่2ติดครับ
อ
อ่
ก็เลืยได้
ม
า
เข้ามากรุงเทพครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นทหารอากาศมาอายุกี่ปีก่อนที่จะไปอยู่
ประมาณ 14 ปีครับ
โอ้ก็เป็น
ครับ ก็เลยได้ลาออกครับ
เลยได้ลาออก
14 ปีแล้วในช่วงจังหวะที่เราเริ่มแต่งเพลงนี่ก็คือ
<laughs> ครับ
ในช่วงที่เรารับราชการด้วย
ก่อนหน้านั้นครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับผม ที่แต่งเพลงที่ทำดนตรีเข้าห้องอัดทำเพลงเนี่ยมาตั้งแต่ม.2 แล้วนะครับ
อ๋อ
ด้วยที่อาจารย์บุญทองโพสุภาครับเป็นโปรดิวเซอร์แต่ก่อนก็เป็นมือขวาครูสลาครับ
อ่า
ตอนนี้ อาจารย์ท่านเสียแล้วครับไปเห็นผมเล่นดนตรีแถวบ้านนะครับ
อ๋อ
ก็ติดต่อมาให้ไปบันทึกเสียงที่ห้องอัดหน่อย นะครับตอนนั้นผมยังไม่รู้นะครับว่าอาจารย์มีผลงานมากขนาดไหนรู้แต่ว่าเป็นอาจารย์บุญทองครับ ครับ
อ๋อ
อาจารย์บุญทองก่อนเสียแกทำเพลง
อืม
หยาดเหงื่อเพื่อแม่ครับ
อืม
ไม่กี่ปีท่านก็เสียก็เลยได้เกิดจากตรงนั้น
อืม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 
อ่าเราก็ได้รู้จัก ผู้ที่มีความสามารถในการแต่งเพลงพอพูดถึงครูสลาพวกเรารู้ว่าโอ้เนี่ย
ครับ
อืม
ครูสลาเป็นนักแต่งเพลงโอ้โห ยอดเยี่ยมมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
ในเพลงลูกทุ่งแทบจะ เพลงฮิตแทบจะทุกเพลงเลยนะฮะครูสลาเป็นคนแต่งและนี่ก็เจริญรอยตามมาแต่คุณจินนี่ก็อยู่เบื้องหลังแล้วก็มาทำงานให้กับค่ายเพลงอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับตอนนี้ก็ทำงานให้ครูสลาเป็นหลักครับไม่ว่าจะเป็น พี่มนต์แคนพี่ต่าย Executive ก็จะเป็นครูสลา
อ๋อ
ครับผมก็จะเป็นโปรดิวเซอร์เป็นคนเรียบเรียงดนตรีดูแลเรื่องภาคของดนตรีทุกอย่าง ครับผม
อือหือ
อ๋อแล้วก็แต่งเพลงด้วย
ใช่ครับ
แต่งเพลงคือลงเขียนเนื้อและทำนองด้วยตัวเองก็ด้วย
ด้วยครับ
ทำโปรดิวเซอร์เรียบเรียงเสียงประสานก็
ครับ
อ
ครับ
ด้วย
ถ่าย MV อย่างนี้ครับดูแล
ืม
production
โอ้โห
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเพลงทั้งหมด
ต่างๆครับผมใช่ครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ